ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับร้านบูบูมอเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชมเป็นรถลูกค้านะครับ คันนี้เป็นลูกค้าจากเพชรบูรณ์นะครับ จากหนองไผ่นะครับ ได้เอามาทำนะครับ เดี๋ยวผมจะ มีรูปขึ้นนะครับ ว่าก่อนมาเป็นยังไงนะครับ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าคันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่ชุดหน้าเลยครับ อ่าบอกไว้ก่อนว่าคันนี้จะเป็นช่วงล่างตลาดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโช้คของ ที อาร์ นะครับ ตัวนี้ทำการแปลง เรียบร้อยนะครับ ก็ มาที่ ชุดหลังนะครับ ชุดหลังก็จะเป็นของ สวิงอาร์ม เค วี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็นอาร์มแต่งนะครับ อาร์มอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เบานะครับ เหมาะกับเอาไว้ขึ้นดอยนะครับ แต่ไม่เหมาะกับไว้โดดนะ จะไว้เหมาะกับขับเล่นมากกว่านะครับ ตัวนี้ อ่า ชุดดุมหลัง มาด้านหลังเลยนะครับ ชุดดุมหลังตัวนี้ก็จะเป็นดุมโซนิกนะครับ จะเป็นทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้จะทำการทำสีแดงแก้วนะครับ เพื่อให้ตัดกับสีน้ำเงินไปนะครับอ่าดุมสเตอร์ของเรา ตัวนี้เรากลึงเรียบร้อยนะครับ เพื่อให้สเตอร์หน้าหลังนะครับ แล้วก็โซ่นะครับ วิ่งตรงกันนะครับ หลายคนใส่ไปแล้วไม่กลึงนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ไปกลึงออกนะครับ กลึงล้างเข้าไปด้านในนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาที่ล้อหน้านะครับดุมหน้าก็ เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นดุมโซนิกนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการสั่งบูทไม้นะครับ บูทดุมแต่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการเก็บงานไป เน้นสวยงามนะครับอ่า ก็ทำเป็นสีแดงแก้วเหมือนกันนะครับ ขนาดล้อหน้าอันนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ ยางเป็นเบอร์ อ่าเจ็ดสิบทับร้อย สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้ อ่าล้อหน้า ส่วนล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นเบอร์ ตัวนี้รู้สึกว่าผมจะใส่เป็นแปดสิบทับร้อยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดเนี่ย ผมจะใส่ยางหลังเป็นเบอร์แปดสิบพอนะครับ มันจะได้ดู balance กับล้อหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นล้อหน้าสิบเก้านะครับ ผมจะใส่เป็นล้ออ่ายางหลังนะเป็นเบอร์เก้าสิบทับร้อยนะครับ อ่า ตัวนี้มันก็จะดูสมส่วนกันนะครับ หน้าหลัง อ่า แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ลูกค้าได้ทำเป็นสเต็ปอ่าห้าหกห้าสิบหกมิลชักเดิมแคมแต่งนะครับคาร์ดเมอร์คาบูเอ็นโปนะครับ แล้วก็ยิงสายน้ำเก็บทั้งเครื่องนะครับทำสีฝาครอบแข้งใหม่นะครับ ทั้งเครื่องแบบนี้นะครับ อ่าพวกน็อตเราปัดให้นะครับ เป็นน็อตแท้น็อตเดิมนะครับอ่าปัดหัวไปให้แบบนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวโครงรถก็จะมีดามโครงนะครับ เป็นเหล็ก เอ พี ไอ นะครับ งานหนาๆแข็งๆนี้เลยนะครับ รอยเชื่อมเก็บไปสวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีอุ้มเครื่องนะครับ แบบกันแข้งในตัวนะครับอ่า อุ้มเครื่องก็จะมีแบบกันแข้งในตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สีแดงแก้วฉ่ำๆครับ สีสวยๆนะครับ มีบังคาบูนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอ่าอันนี้เป็น item option อ่าเสริมนะครับ เอาไว้บังคาบูนะครับเวลาลุยโคลนนะครับ ตัวนี้อ่า ประมาณนี้แล้วก็ พักเท้าก็จะเป็นงานหนานะครับ หนาสิบมิล แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมคือใส่ขาตั้งเดี่ยวให้ด้วยนะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นแบบ หัวพับได้แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูภายในครับ ภายในเราทำเราทำการวายสายใหม่ สายไฟจะไม่เหลือเลยนะครับ จะมีแค่กล่องไฟแผ่นชาร์จอยู่ด้านในนี้ สามารถใส่ของได้อีกนะครับ ตัวนี้ อ่า ด้านในก็จะประมาณนี้ครับ โล่งๆ สะอาดตาทุกจุดแน่นอนนะครับ เบาะเราก็ ปาดทรงใหม่นะครับ ปาดด้านข้างออกนะครับ หุ้มหนังแต่งให้นะครับ ตัวนี้ก็จะกระชับก้นนะครับ เวลาขับขี่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็พวกชุดสีผมก็จะพยายามใส่ให้มันเต็มทุกจุดนะครับ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ เราก็จะมองไปแล้วมันจะดูเต็มดูแน่นนะครับ อ่า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า รวมถึงชิ้นดำเนี่ยครับ เนี่ยครับ ชิ้น ชิ้นดำชิ้นนี้ก็จะใส่ยากนะครับ ถ้าบางคนไม่เคยใส่ก็จะตัดไปแล้วมันก็จะเสียนะครับ อันนี้ผมก็จะมีสเปคของผมอยู่ อ่า เป็นการเก็บงานนะครับ ก็จะใส่ให้ปิดให้ไปมิดชิดอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีไฟหน้าด้วยนะครับ อันนี้ลูกค้าขับกลางคืนด้วยนะครับ ผมก็ต่อไฟหน้าเรียบร้อยนะครับ อ่า มือคลัตช์ เอ้ย มือเบรก มือคลัตช์แต่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เป็น option เพิ่ม item เพิ่มไปนะครับ ก็มาที่ท่อครับ อ่า ท่อตัวนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นท่อสูตร เป็นท่อสูตรลอดล่างนะครับ อ่า ลอดใต้ท้องนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะได้เสียงที่เร้าใจขึ้นนะครับ แล้วก็ทรงอีก อีก อีก อีกหนึ่งทรง อ่า จะไม่เหมือนกับทรงพวกท่อบนนะครับ มันก็จะมองเป็นคนละ feel กันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ ใครที่สนใจนะครับ อยากส่งมาทำก็สอบถามได้ หรือว่าจะสั่งอะไรไปประกอบเองนะครับ ตามคันนี้เลยนะครับ ก็สอบถามก่อนได้นะครับ เรื่องงบประมาณว่ามีงบเท่าไหร่นะครับ หรือว่าแบบคันนี้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ยังไงก็ฝากติดตาม อ่า เพจใน Facebook ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีงานอีกหลายคันเลยนะครับ มาอัปเดต ให้ชมกันนะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ การ อ่ามารีวิวรายละเอียดคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป สตาร์ทเครื่องให้ฟังอีกหนึ่งคลิปนะครับ อันนี้ก็จะมาถ่ายให้ดูรายละเอียดกันคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ลองชมรอบๆอีก ครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ลูกค้ามารอรับเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านแล้วนะครับ รอกลับบ้านเลย เดี๋ยวงบประมาณคันนี้ใครอยากทราบก็สอบถามได้นะครับ โอเคยังไงก็ ฝากติดตามนะครับ Facebook บูมบูมมอเตอร์นะครับ หรือทางเพจนะครับ Facebook บูมบูมมอเตอร์นะครับ ชื่อเดียวกันภาษาไทยนะครับ ฝากติดตามผลงาน มีทั้งอะไหล่แล้วก็ จะส่งรถมาทำนะครับ ก็หรือว่าปรึกษาเรื่องรถวิบากนะครับ รู้ตัวนี้ตัวนี้มาจากไหนแปลงไม่ได้ใส่ไม่ได้ ทั้งรับแปลงและทั้งให้คำแนะนำนะครับ ก็ปรึกษาเรื่องอ่า เรื่องวิบากเกี่ยวกับสายฝุ่นได้นะครับยินดีให้คำแนะนำครับ โอเคครับยังไงก็ จบไปเพียงเท่านี้นะครับครับยังไงก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับครับสวัสดีครับ